คืนนี้เรื่องราวของหญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งกับม้าลายจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เหตุการณ์ที่ไม่มีใครเชื่อแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง น่าสะพรึงจนคุณต้องลุ้นจนวินาทีสุดท้าย อย่ากระพริบตาเพราะความลับที่ซ่อนอยู่อาจทำให้คุณตกใจเกินกว่าที่คิด หญิงตั้งครรภ์และม้าลาย ฝนเริ่มโปรยปรายลงมาเบาๆบนถนนที่เปียกชื้น เสียงฟ้าร้องคำรามอยู่ไกล ฮ่าฮ่าหญิงสาวในชุดคลุมท้องสีอ่อนเดินช้า ฮ่าฮ่ามือหนึ่งกุมท้องอีกมือกำร่มแน่น เธอยืนอยู่หน้าทางม้าลาย ไฟจราจรฝั่งคนข้ามยังแดง รถยนต์วิ่งผ่านอย่างรวดเร็ว ล้อกระแทกน้ำจนกระเด็นขึ้นมา เธอขมวดคิ้วรู้สึกถึงความเย็นเฉียบที่ข้อเท้า กลิ่นไอฝนเจือกอลิ่นน้ำมันจากถนน เสียงเบรกครูดดังขึ้นใกล้ ฮ่าฮ่ารถคันหนึ่งหยุดกระทันหันตรงหน้าทางม้าลาย ไฟคนข้ามเปลี่ยนเป็นสีเขียว เธอก้าวขาอย่างช้า ฮ่าฮ่าเสียงเครื่องยนต์ยังคำรามข้างหู ฝีเท้าของเธอหยุดลงกลางทาง ตรงหน้าเธอคือม้าลายจริง ฮ่าฮ่ายืนอยู่อย่างนิ่งงันกลางถนน ขนของมันเปียกฝนแนบลำตัว ดวงตาคมจ้องตรงมาที่เธอ หญิงสาวตัวแข็งทื่อ ลมหายใจสะดุด เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงเหนือศีรษะ แสงวาบกระพริบผ่านใบหน้าเธอ ม้าลายก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นคาวจากตัวมันลอยมากระทบจมูก มันไม่ใช่ม้าลายจากสวนสัตว์ ดวงตาของมันมีสีแดงเรือง รอบคอมีเชือกเปื้อนเลือดพันไว้หลวม ฮ่าฮ่าหญิงสาวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงราวจะระเบิด เสียงร้องของทารกในครรภ์ดังก้องในหู เธอกลั้นใจไม่กล้าขยับ รถอีกคันแล่นมาด้วยความเร็ว แสงไฟหน้ารถส่องทะลุม้าลาย แต่มันไม่หายไป เงาของมันไม่ปรากฏบนพื้นเปียกน้ำ ฝนตกหนักขึ้น เสื้อคลุมของเธอแนบตัว เธอได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นเน่าแรงจนแทบอาเจียน เธอหันหลังจะวิ่งกลับ แต่ร่างของม้าลายกลับปรากฏอยู่ด้านหลัง ดวงตาสีแดงจ้องเธอใกล้แค่คืบมือ มันกระซิบด้วยเสียงแหบพร่าแทรกสายฝน ลูกของเธออยู่กับข้าแล้ว คุณอยากให้ฉันแต่งต่ออีกไหม หญิงสาวผงะถอยหลัง เท้าเหยียบลงบนพื้นลื่น ร่างของเธอล้มกระแทกกลางถนน เสียงกรีดร้องหลุดออกจากลำคอ ม้าลายยังคงยืนนิ่ง ดวงตาแดงเรืองแสงจ้องเธอไม่กระพริบ มันกระดิกหูเบา ฮ่าฮ่าลมหายใจของมันเป่ารดใบหน้าเธอ อากาศรอบตัวเย็นเฉียบ เย็นจนรู้สึกเหมือนน้ำแข็งแทรกเข้าใต้ผิว ท้องของเธอกระตุก เหมือนมีบางอย่างดิ้นแรงจากภายใน เธอกรีดร้องสุดเสียง พยายามใช้มือยันตัวลุกขึ้น แต่แขนกลับอ่อนแรง เหมือนถูกดูดพลังไปทีละน้อย เสียงหัวเราะต่ำๆดังจากในอกของม้าลาย ไม่ใช่เสียงของสัตว์ มันเป็นเสียงของมนุษย์ เย็นชาลึกล้ำและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาเลือกแล้ว เสียงนั้นพูดช้า ฮ่าฮ่าเลือดของเจ้าเหมาะที่สุด หญิงสาวส่ายหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอร้องบอกให้ใครสักคนช่วย แต่ถนนว่างเปล่าไม่มีใครไม่มีรถ แสงจากไฟถนนกระพริบวูบวาบ เหมือนโลกทั้งใบกำลังหลุดจากความจริง เสียงหัวใจเธอเต้นแรง แต่เสียงหัวใจของลูกเงียบสนิท เธอรู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ มือของเธอสั่นเทา เอื้อมไปแตะหน้าท้อง เงียบไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการตอบสนอง ม้าลายโน้มหัวลง จมูกมันเฉียดหน้าท้องของเธอ เธอหลับตาแน่นร่างกายสั่นเทิม แล้วทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงกรีดร้องจากทารก ไม่ใช่จากในครรภ์แต่เป็นเสียงจากปากของม้าลาย คุณต้องการให้ฉันแต่งต่ออีกไหม เสียงกรีดร้องแหลมสูง แทรกผ่านเสียงฝนและฟ้าคำราม หญิงสาวลืมตาโพลง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ม้าลายเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่าริมฝีปากของมันแยกออก ฟันที่ไม่ควรมีในสัตว์ประเภทนี้ แหลมยาวและเปื้อนเลือด เสียงร้องของทารกยังคงดังจากลำคอมัน ดวงตาสีแดงเรืองแสงวูบวาบ เธอพยายามลุก ขาเธอสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ น้ำฝนเย็นเฉียบชะล้างใบหน้าเธอ แต่ไม่สามารถชำระความสยองตรงหน้าได้ เธอหอบหายใจถี่ ความเจ็บจากหน้าท้องแล่นผ่านร่าง แล้วเธอก็เห็นมัน บางสิ่งที่ไม่ควรเห็น ใต้ท้องของม้าลาย มีเงาร่างเล็กๆติดอยู่ เด็กทารก ลำตัวซีดเซียว ดวงตาปิดสนิท แต่ยกมือเล็กๆขึ้นขยับช้า ฮ่าฮ่าหญิงสาวกรีดร้องสุดเสียง เสียงของเธอก้องสะท้อนกลับมาหลายเท่า ถนนเริ่มสั่นสะเทือน ไฟถนนระเบิดทีละดวง ม้าลายส่งเสียงร้องโหยหวน ร่างของมันบิดเบี้ยว เหมือนมีบางอย่างพยายามจะออกมาจากภายใน หญิงสาวกุมท้องแน่น ความเจ็บแล่นปวดร้าวไปทั่วร่าง แล้วเธอก็รู้สึกได้ มีบางสิ่งบางสิ่งกำลังดิ้นแรงอยู่ในครรภ์แรงกว่าที่เคย ผิดธรรมชาติ เหมือนมันไม่ใช่ลูกของเธออีกต่อไป คุณอยากให้ฉันแต่งต่ออีกหรือไม่ มือของหญิงสาวสั่นเทา เธอก้มมองหน้าท้องตัวเอง เนื้อผิวใต้ฝ่ามือเคลื่อนไหว เหมือนมีบางสิ่งกำลังพยายามจะฉีกออกมาจากภายใน เธอหอบหายใจถี่ น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงในหัวเริ่มก้องดัง ไม่ใช่เสียงของเธอ แต่เป็นเสียงของเด็กพูดชัดเจน แม่อย่าขับไล่ข้า ข้าอยู่กับเจ้านานแล้วตั้งแต่คืนแรกที่เจ้าอธิษฐาน หญิงสาวเบิกตากว้าง ภาพในความทรงจำแล่นกลับมา ค่ำคืนที่เธอจุดธูปใต้ต้นไม้ใหญ่ อธิษฐานขอลูกหลังจากพยายามมาหลายปี สายลมวันนั้นพัดแรง เธอได้ยินเสียงบางอย่างในความมืด แต่ก็เลือกจะไม่ใส่ใจ เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่ตอบรับคำขอนั้น ไม่ใช่พระเจ้า ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่มันคือเงามืดที่หลบซ่อนอยู่หลังป่า เสียงเด็กในหัวเธอยังคงพูด แม่เลือกข้าข้าจึงมาเกิด ข้าต้องได้ลืมตาในร่างมนุษย์ เสียงร้องของม้าลายดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงของสัตว์ แต่เป็นเสียงหัวเราะ ลึกหนักและเต็มไปด้วยความบิดเบี้ยว หญิงสาวกัดฟันแน่น พยายามยืนขึ้นทั้งที่ขาอ่อนแรง เธอจะไม่ยอม เธอจะไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้น มือของเธอกดแน่นที่หน้าท้อง ร้องตะโกนออกมาเต็มเสียง แกไม่ใช่ลูกของฉัน แสงวาบสว่างจ้า เปล่งออกมาจากกลางท้องของเธอ แรงจนม้าลายกระเด็นถอยหลัง เงารอบถนนสั่นไหวเหมือนถูกกระชากออกจากความจริง หญิงสาวล้มลงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป ความเจ็บปวดในครรภ์หายไปชั่วขณะ เธอรู้สึกถึงความเงียบ เงียบ เหลือเกิน คุณอยากให้ฉันแต่งต่ออีกไหม หญิงสาวนอนนิ่ง เสียงฝนซัดกระทบพื้นถนนดังแผ่ว แต่ในใจเธอกลับเงียบสงัด เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง เธอค่อยๆเอื้อมมือแตะหน้าท้อง เย็นเฉียบ ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีสัญญาณของชีวิต ดวงตาของเธอสั่นระริก หยดน้ำตาไหลออกช้า ฮ่าฮ่าหัวใจเหมือนหยุดเต้นในห้วงเวลานั้น เธอหันมองไปรอบตัว ถนนว่างเปล่า ม้าลายหายไป ไม่มีเงาไม่มีรอยเท้า เพียงแค่ความเปียกปอนและกลิ่นฝน ราวกับเหตุการณ์ทั้งหมดไม่เคยเกิดขึ้น แต่ความว่างเปล่าในท้องเธอยืนยัน ว่ามันเป็นของจริง เธอค่อยๆลุกขึ้น ขาสั่นเทา มือหนึ่งกุมท้องที่แบนราบลง อีกมือประคองร่มที่หักครึ่ง เธอเดินกลับอย่างช้า ฮ่าฮ่าเท้าเปลือยย่ำบนพื้นเปียกชื้น ความมืดซ้อนทับลงบนท้องฟ้า เสียงฝนตกดังเหมือนเสียงกระซิบ ทุกย่างก้าวเหมือนหนักขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่เป็นหัวใจที่ถูกฉีกถึง เธอเดินผ่านตึกเก่า แสงไฟจากหน้าต่างส่องว่า เงาร่างของหญิงตั้งครรภ์สะท้อนอยู่ในกระจก แต่ในกระจก ท้องของเธอยังนูนอยู่ และเธอ ยิ้ม ยิ้มที่ไม่ใช่ของเธอเอง อยากให้ฉันแต่งต่ออีกไหม หญิงสาวหยุดเดินทันที ลมหายใจขาดช่วง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เธอหันกลับไปมองกระจกบานนั้นอีกครั้ง ภาพสะท้อนยังคงยืนอยู่ หญิงตั้งครรภ์ในชุดเปียกฝน แต่ใบหน้าในกระจกยังคงยิ้ม ยิ้มกว้างขึ้น ยิ้มผิดรูป ดวงตาในกระจกดำสนิท ไร้ประกายของชีวิต เธอก้าวถอยหลัง แต่เงาในกระจกกลับก้าวเข้ามา เหมือนกำลังจะทะลุผ่านบานกระจกออกมา เธอกรีดร้อง เสียงนั้นหลุดรอดออกมาอย่างเจ็บปวด แต่ไม่มีใครในตึกหันมามอง ไม่มีหน้าต่างใดเปิดออก ทุกบานปิดสนิท เหมือนโลกทั้งใบทิ้งเธอไว้คนเดียว เธอหันหลังวิ่ง ร่มหล่นจากมือกระแทกพื้น เสียงฝีเท้าเธอสะท้อนก้องในตรอกเปลี่ยว ในอากาศมีกลิ่นบางอย่างลอยตามมา กลิ่นคาวเลือด ผสมกลิ่นดินเปียกฝน กลิ่นเดียวกับตอนเธอยืนต่อหน้าม้าลาย เสียงฝีเท้าตามหลังดังขึ้น สม่ำเสมอ เหมือนเงาในกระจกวิ่งตามเธอไม่ห่าง เธอเลี้ยวเข้ามุมตึก แล้วหยุดกระทันหัน เบื้องหน้าคือกำแพงตัน ไม่มีทางหนี ไม่มีประตู ไม่มีแสง เธอหันกลับ เตรียมใจเผชิญกับสิ่งที่ตามมา แต่ตรงนั้นว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีเสียง เธอหอบหายใจ แผ่นหลังแนบกับกำแพง ดวงตาสั่นไหว ร่างกายสั่นเทา แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในความเงียบ เธอคิดว่าเจ้าเลือกลูกหรือ ไม่ลูกของเธอเลือกเธอต่างหาก คุณอยากให้ฉันแต่งต่ออีกไหม เสียงนั้นเย็นเยียบ แผ่วเบาแต่ชัดเจนราวกับกระซิบข้างหู หญิงสาวตัวแข็งทื่อ ลมหายใจติดขัด อากาศรอบตัวหนาวเย็นลงฉับพลัน ฝ่ามือที่กุมหน้าท้องเริ่มชา เหมือนเลือดในร่างหยุดไหล เธอหลับตาแน่น พยายามปฏิเสธทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่น้ำเสียงนั้นยังตามติด เธอขอข้าจึงให้ เธอเปิดประตูข้าก็เข้ามา หญิงสาวส่ายหน้า เสียงสะอื้นหลุดออกจากลำคอ ฉันไม่รู้ฉันแค่อยากมีลูก เงาเริ่มเคลื่อนไหวรอบตัวเธอ เลื้อยไปตามกำแพง คล้ายมือคล้ายกรงเล็บ แต่มืดและไร้รูปร่างแน่นอน เจ้ามีแล้ว เขาอยู่ในเธอ เขาเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าและข้า ทันใดนั้น หน้าท้องของเธอกระตุกแรง เธอก้มลงมอง ผิวหนังใต้เสื้อเคลื่อนไหวราวกับมีสิ่งมีชีวิตดิ้นอยู่ภายใน ไม่ใช่แค่ดิ้น แต่กำลังพยายามออกมา เธอกรีดร้อง เสียงนั้นสะท้อนก้องในตรอกแคบ มือทั้งสองกดแน่นที่หน้าท้อง แต่แรงดิ้นยิ่งทวีความรุนแรง แล้วผิวของเธอก็เริ่มแตก เป็นรอยร้าวเล็กๆสีดำ แผ่ขยายออกอย่างรวดเร็ว เหมือนรากไม้ยึดเกาะบนผิวหนัง เงาบนกำแพงหยุดเคลื่อนไหว รวมตัวกันเป็นรูปร่างคล้ายเด็กทารก มีดวงตาสีแดง และรอยยิ้มที่คุ้นเคย แม่อย่าหยุดข้า ข้าต้องออกไปโลกต้องเห็นข้า หญิงสาวหลับตา น้ำตาไหลไม่หยุด เสียงสุดท้ายที่เธอได้ยิน คือเสียงหัวใจเธอเต้นผิดจังหวะ ก่อนทุกอย่างจะมืดสนิท คุณอยากให้ฉันแต่งต่ออีกไหม ความมืดโอบล้อมทุกสิ่ง เย็นยะเยือกราวกับไม่มีชีวิตใดเหลืออยู่ ร่างของหญิงสาวทรุดแนบพื้น เงียบ ไร้เสียง แต่แล้วเปลือกตาของเธอก็ขยับ ลมหายใจแผ่วเบาเริ่มกลับมา เธอลืมตาช้า ฮ่าฮ่าโลกตรงหน้าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่ตรอกไม่ใช่ถนน แต่เป็นห้องสี่เหลี่ยม ผนังสีขาวซีด แสงไฟฟลูออเรสเซนต์กระพริบวูบวาบเหนือศีรษะ กลิ่นยากลิ่นแอลกอฮอล์ กลิ่นของโรงพยาบาล เธอกระพริบตาถี่ มองไปรอบตัวด้วยความสับสน ข้อมือของเธอถูกมัดไว้กับเตียง ท้องของเธอถูกพันผ้าผืนใหญ่ แต่สัมผัสได้ถึงความว่างเปล่า ไม่มีชีวิตอยู่ภายในอีกแล้ว ประตูห้องเปิดออก ชายในชุดแพทย์เดินเข้ามา ใบหน้าสงบนิ่ง เย็นชา คุณตื่นแล้ว เราพบคุณหมดสติอยู่กลางถนน ไม่มีใครอยู่ใกล้ ไม่มีพยาน ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติ หญิงสาวพยายามพูด เสียงของเธอแหบแห้ง ลูกลูกของฉันอยู่ไหน แพทย์ชายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะก้มหน้าลง คุณไม่ได้ตั้งครรภ์ครับ เธอสั่นสะท้าน ดวงตาเบิกโพลง ไม่จริง ฉันรู้สึกได้ฉันจำได้ หมอพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่าเหมือนเตรียมคำตอบไว้แล้ว คุณมีประวัติทางจิตเวชเล็กน้อย เราคิดว่าอาจเป็นอาการหลงผิดรุนแรงจากความเครียด หญิงสาวส่ายหน้า น้ำตาไหล แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงหัวเราะของทารก แหลมสูง และค่อยๆดังใกล้เข้ามา ชายในชุดแพทย์หันขวับ แต่มุมห้องนั้นว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีอะไร แต่หญิงสาวกำลังยิ้ม รอยยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่าในแววตาของเธอ มีสีแดงจางๆวุบวาบอยู่ภายใน อยากให้ฉันแต่งต่ออีกไหม หมอขยับถอยหลังหนึ่งก้าว สายตาจับจ้องหญิงสาวบนเตียง เขาเห็นบางอย่างผิดปกติ แววตาของเธอไม่ใช่แววตาของคนเจ็บ แต่เป็นแววตาของสิ่งที่ตื่นขึ้น หญิงสาวเอนศีรษะไปด้านข้าง รอยยิ้มยังคงไม่หาย เสียงหัวเราะของทารกดังก้องในห้อง แม้ไม่มีเด็กอยู่ตรงนั้น แล้วไฟในห้องก็ดับลง เหลือเพียงแสงสลัวจากหน้าจอเครื่องวัดชีพจร เส้นกราฟบนจอขึ้นลงผิดจังหวะ เหมือนหัวใจของเธอกำลังเต้นเป็นจังหวะอื่น จังหวะที่ไม่ใช่ของมนุษย์ หมอรีบเดินออกไป เปิดประตู แต่บานประตูไม่ขยับ เหมือนถูกล็อกจากอีกด้าน เขาหันกลับมา หญิงสาวนั่งอยู่แล้ว ทั้งที่แขนเธอยังถูกมัดกับเตียงเมื่อครู่ แต่ตอนนี้เธอนั่งตัวตรง มือกอดท้องที่แบนราบ และร้องเพลงกล่อมเด็กเบา ฮ่าฮ่า เสียงนั้นชวนขนลุก ทำนองโบราณแปลกประหลาด ไม่มีคำ แค่ฮัมเป็นเสียงสั้นๆวนซ้ำ แล้วมุมห้องก็มืดลงอีก เงาเริ่มเคลื่อนตัว ค่อยๆไหลมารวมกันข้างเตียง ก่อตัวเป็นร่างเล็กของเด็กทารก ดวงตาสีแดงเรืองแสง มือเล็กๆเอื้อมไปแตะหน้าท้องของเธอ หมออ้าปากจะร้องเรียก แต่เสียงไม่ออก ลำคอของเขาแน่นเหมือนถูกบีบไว้ด้วยมือที่มองไม่เห็น หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมามองเขา ดวงตาแดงส่องประกาย และพูดคำแรกออกมาช้า ฮ่าฮ่า ตอนนี้เขาเกิดแล้ว คุณต้องการให้ฉันแต่งต่ออีกไหม เสียงของเธอดังชัด ก้องสะท้อนในห้องแคบ เหมือนมีใครอีกหลายคนพูดซ้อน ไม่ใช่แค่เสียงของหญิงสาวคนเดียว หมอทรุดลงกับพื้น มือกุมลำคอแน่น ใบหน้าเริ่มเปลี่ยนสี เลือดค่อยๆซึมออกจากรูหูและจมูก เงาทารกยังคงยืนข้างเตียง ยกมือขึ้นแตะหน้าผากของหญิงสาว รอยยิ้มของทั้งสองตรงกันพอดี สมบูรณ์แบบ น่ากลัว ไฟในห้องกระพริบอีกครั้ง ก่อนจะเปิดสว่างขึ้นทันที แต่ตอนนั้น เตียงว่างเปล่า ไม่มีหญิงสาว ไม่มีเงา ไม่มีเด็ก หมอหมดสติแน่นิ่งกับพื้น ใบหน้าเขาบิดเบี้ยวด้วยความกลัวสุดขีด บนผนังห้อง มีลายเส้นสีดำลากวนเป็นวงกลม เหมือนรูปดวงตา ตรงกลางมีคราบเลือดเล็กๆแต้มอยู่ และภายในความเงียบ เสียงร้องของทารกยังคงดังแผ่ว ลอดออกมาจากเครื่องวัดชีพจร สม่ำเสมอ ไม่ขาดตอน แต่ไม่ใช่เสียงของทารกธรรมดา มันมีเสียงหัวเราะเจืออยู่ในทุกจังหวะ หัวเราะอย่างพึงพอใจ คุณอยากให้ฉันแต่งต่ออีกไหม เสียงหัวเราะนั้นก้องกังวาน ซ่อนอยู่ในความมืดมิด ราวกับสัมผัสได้ถึงความมีชีวิตที่ไร้ตัวตน แต่ทรงพลังจนเกินคำบรรยาย ในความเงียบของห้องนั้น เครื่องวัดชีพจรยังส่งเสียงแผ่วเบา ราวกับบอกเล่าเรื่องราวที่ไม่มีใครฟังเข้าใจ จุฮ่าฮ่าเงาเล็กๆบนผนังค่อยๆลุกขึ้น กลายเป็นร่างของเด็กทารกสีดำสนิท ดวงตาแดงวาบวับ ยิ้มกว้างจนเห็นฟันแหลมคม เด็กนั้นก้าวออกจากเงา เดินอย่างมั่นคงบนพื้นห้อง และหยุดตรงกลาง ไม่มีเสียงก้าวเดิน แต่ทุกย่างก้าวส่งแรงสั่นสะเทือนรอบตัว ร่างนั้นเหลียวกลับมามองประตู ซึ่งเปิดออกโดยไม่ต้องใช้มือผลัก เปิดสู่ความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด เด็กทารกหันกลับมาหาหมอที่ยังคงหมดสติ ยิ้มอีกครั้ง เสียงหัวเราะเจือปนในลมหายใจ ข้าเกิดแล้วข้าจะไม่จากไป และแล้วประตูปิดลง ปล่อยให้ความมืดและเสียงหัวเราะลอยวนอยู่ในห้องนั้นอย่างไร้ที่สิ้นสุด คุณอยากให้ฉันแต่งต่ออีกไหม เสียงหัวเราะนั้นค่อยๆ จางหาย ห้องกลับคืนสู่ความเงียบ แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกยังคงอยู่ เหมือนมีบางสิ่งไม่เคยจากไป หมอค่อยๆฟื้นคืนสติ แต่เมื่อสบตากับผนัง เขาเห็นลายเส้นสีดำที่ยังคงอยู่ และคราบเลือดจาง ฮ่าฮ่าเขาพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายอ่อนแรงเกินกว่าจะขยับ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากโต๊ะข้างเตียง เขาเหลือบมองหน้าจอ ชื่อผู้โทรคือ ไม่ทราบ เขารับสาย เสียงในสายเป็นเสียงเด็ก เสียงที่เขารู้ดี ข้ากำลังรอเจ้าอยู่ หมอสติแตก วางสายทันที แต่เสียงหัวเราะนั้นยังคงก้องในหัว หญิงตั้งครรภ์และม้าลาย เรื่องราวที่ไม่มีใครเชื่อ แต่บางสิ่ง ไม่เคยจบลงง่าย ฮ่าฮ่าคุณต้องการให้ฉันแต่งต่ออีกไหม หมอหันไปมองหน้าต่างห้อง นอกนั้นเป็นความมืดมิดหนาทึบ ไม่มีแสงไฟรถผ่าน ไม่มีเสียงฝนตก แต่ในใจของเขา ความรู้สึกไม่ปลอดภัยกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่าทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางเดิน ชัดเจนขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่าใกล้เข้ามา หมอหันกลับไปมองประตู เสียงฝีเท้านั้นหยุดลงหน้าประตู ประตูค่อยๆเปิดออกเองช้าฮ่าฮ่าเผยให้เห็นเงาคนสูงโปร่ง รูปร่างคล้ายหญิงตั้งครรภ์แต่มีลายเส้นขาวดำพาดผ่านร่างกายเหมือนม้าลาย ดวงตาของเงานั้น เต็มไปด้วยความว่างเปล่า แต่แฝงด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว หญิงตั้งครรภ์ในร่างม้าลายก้าวเข้ามา ยิ้มแห้งแล้ง เสียงที่แหบแห้งแต่ชัดเจนดังขึ้น ข้าคือสิ่งที่เจ้าพยายามปฏิเสธ และข้าจะอยู่กับเจ้าตลอดไป หมอพยายามลุกขึ้นหนี แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง ทุกอย่างกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่อาจตื่น และเสียงหัวเราะของเด็ก ดังสะท้อนในห้องนั้นอีกครั้ง ดังก้องกังวาน ไม่มีที่สิ้นสุด คุณต้องการให้ฉันแต่งต่ออีกไหม แสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่องเข้ามาในห้อง ความมืดค่อยๆเลือนหายไป เสียงหัวเราะที่เคยก้องกังวานจางหาย เหลือไว้เพียงความเงียบสงัด หญิงตั้งครรภ์ในร่างม้าลายค่อยๆจางหายเป็นเงาเบาบาง ราวกับลมหายใจสุดท้ายที่ปลิวไปกับสายลม หมอได้สติ เขายืดตัวลุกขึ้น แม้ร่างกายยังอ่อนแรงแต่หัวใจเต็มไปด้วยความโล่งใจ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น เหมือนฝันร้ายที่เลือนราง แต่ความรู้สึกบางอย่างยังคงอยู่ในใจเขา เป็นความลึกลับที่ไม่มีคำตอบ และเรื่องราวของหญิงตั้งครรภ์กับม้าลาย จะยังคงเป็นปริศนาในความทรงจำของเขาตลอดไป ในโลกนี้ บางสิ่ง ไม่อาจอธิบายได้ด้วยเหตุผล แต่บางสิ่ง จะอยู่กับเรา ในรูปแบบที่เราไม่เคยคาดคิด จบบริบูรณ์